สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับช่องครัวอีสานแซ่บนัวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาอ่อมเนื้อเนาะจ้า อ่อมเนื้อจ้ำน้ำเอาเจาะ อันดับแรกก็ใส่พริก ตะไคร้ หอมแดงที่ตำไว้เนาะค่ะ แล้วก็ใส่ชูรส เกลือ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าจ้า ก็ข้าวคั่วจ้า ดีงัวเนาะ ใส่ขมขมจักหน่อย ก็ติดแก๊สเลยค่ะ คั่วเนื้อให้มันสุกจ้า เติมน้ำจักหน่อยจ้า ใส่ลูกโดดลงไปค่ะพี่น้อง ก็ใส่บักหุ่ง อ่อมเนื้อใส่บักหุ่งเนาะค่ะ แซ่บเด้อจ้าพี่น้องลองเบิ่งเด้อ บักเขือพันปีจ้ะพี่น้อง มะเขือ อั่น แช่ตู้แต่โดนแล้วก็เติมน้ำลงจักหน่อยค่ะ ตามด้วยบวบ บวบหอมจ้ะ ซิมเบิ่งจ้ะพี่น้อง แซ่บแล้วก็ใส่ อั่น ผักอีตู่กับต้นหอมจ้ะ แซ่บจ้ะ จ้ำน้ำกับข้าวร้อนร้อน เทเลยจ้ะ แซ่บแล้วก็เท ค่ะ คลิปนี้ก็ขอพอส่ำนี้ก่อนนะค่ะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ